ทำดีหนีชั่วเป็นปัจจัยสู่การพัฒนาจิตวิญญาณของทุกชีวิต คือไม่มีอำนาจใดในโลกนี้ที่จะทรงพลังเท่ากับอำนาจแห่งกรรม ทำดีหนีชั่ว จึงต้องสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นกุศล ให้มากๆคือจากกุศลก็เป็นมหากุศลจากมหากุศลก็เป็นมหคตกุศลเป็นโลกิยกุศลเป็นโลกุตตรกุศล จึงจะสามารถยกระดับจิตของบุคคลผู้นั้นให้สูงขึ้นได้การกระทำและผลของการกระทำนั้นย่อมมีความสมเหตุสมผลกัน คือทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ดังสุภาษิตคำกรที่ว่า จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก ย่อมย้ายโยกหลบลี้หนีไปได้ แต่หนีกรรมตามติดลิขิตไว้หนีไม่ได้ไปไม่พ้นรับผลกรรม กรรมใดใครก่อตนเองเท่านั้นที่จะได้รับผล ของสิ่งที่กระทำกรรมในปัจจุบัน เป็นผลมาจากการกระทำในอดีต และกรรมที่ก่อไว้ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยส่งผลสืบเนื่องต่อไปในอนาคต กรรมดีกรรมชั่ว ลบล้างกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าการกระทำดีจะลบล้าง กรรมชั่วนั้นไม่ได้ แต่เราก็มีส่วนที่จะช่วยให้ผลของกรรมชั่วนั้น ได้ ผ่อนจากหนักเป็นเบาลงได้บ้าง ผลกรรมก็อุปมาเหมือนกันกับ สุนัข บูลด็อกหรือร็อตไวเลอร์ ที่ทั้งดุและยังไม่พอทั้งบ้าอีกต่างหากทั้งดุทั้งบ้า วิ่งไล่กัดเรา ไอ้ที่สำคัญที่สุดว่า สุนัขเนี่ยมันมีสี่ขา แต่เราเนี่ยมีสองขา คนวิ่งหนีคนเข้าเกียร์หมาเนี่ย มันก็ไปได้ไวนะทีนี้เจอต้นตำรับ ไม่ใช่หมาธรรมดาหรือหมาบ้าอะไรต่างหาก ดูมันกวดเราเนี่ยถ้าเราผ่อนแรงแรงเราตกเมื่อไหร่แล้วก็งับทันเมื่อนั้นถ้างับเมื่อไหร่ก็เป็นนั้นว่าไม่ต้องปล่อยนะครับ ก็ได้เห็นนั้น ดังนั้นต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยก็คือความดีที่บุคคลผู้นั้นกระทำก็คือกุศลกรรม ที่สร้างให้มากให้หนักให้แรงกล้า ก็อุปมาเหมือนว่าโดนสุนัขกับบูลด็อกหรือร็อตไวเลอร์ทั้งดุทั้งบ้าหรือวิ่งไล่กัดเราเราก็เข้าเกียร์หมามันก็เข้าเกียร์หมา สองเท้าวิ่งจะสู้สี่ตีนเนี่ยเหยียบมาเจอต้นตำรับก็กวดมาเนี่ยเราก็วิ่งเนี่ยมันก็วิ่ง เราแรงตกเพราะว่าเรามีสองขาต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยก็มีคนขี่จักรยานมาแล้วก็เกาะท้ายขึ้นไปได้แต่พอจวนเจียนบุดวิดงับทีงับทีนั่นจะถูกแหลไม่ถูกแหลใช่ไหม ทีนี้ถ้าบุญมากกว่านั้นเราทำความดีมากกว่านั้นก็อุปมาเหมือนมอเตอร์ไซค์ บีบมาไป มอเตอร์ไซค์เด็กแว้นน่ะดีที่สุดเร็วดี ก็เกาะท้ายไป ทีนี้มากกว่านั้นอีกเรามีรถยนต์มารับเราก็ขึ้นรถยนต์ไปทีนี้ปลอดภัยไร้กังวล ก็อุปมาเหมือนกันว่าทำดีหนีชั่วก็เป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้นเอง เพราะฉะนั้น การทำดีหนีชั่วเนี่ย สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่อาศัย และก็กรรมนั้นได้จำแนกสัตว์เลวและประณีต อีกทั้งยังเป็นไปตามกรรมนั้นด้วย ทำดีหนีชั่ว ทำอย่างไร ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องลงมือแล้ว ทำดีหนีชั่วก็คือเป็นวิธีปฏิบัติ ในการทำดีหนีชั่ว ต้องปฏิบัติตามทางที่นำไปสู่ความดีหรือทางแห่งกุศลกรรม ทางทำความดีกรรมดีนำไปสู่ความสุข ความเจริญหรือสุคติเรียกว่ากรรมบทมีชื่อเรียกอีกมากมายเช่นธรรมจริยาความประพฤติธรรมโสจยะ ก็คือความสะอาดหรือเครื่องชำระตัวอริยธรรม ก็หมายถึงว่า ธรรมของผู้เจริญอริยมรรค มรรคาแห่งประเสริฐสัตธรรมธรรมดีธรรมแท้ สัพพุริสธรรมก็ธรรมของสัตบุรุษเป็นต้นกรรมบทมี10 อย่างดังที่ปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเรื่องกุศลกรรมบท10โดยสรุปว่าดูก่อนพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ความประพฤติเรียบร้อยคือความประพฤติธรรมทางกายมี3 อย่าง ทางวาจามี4 อย่าง ทางใจมี3 อย่าง ทั้ง3 ทางมีรายละเอียดดังนี้ความประพฤติธรรมทางกาย3 อย่างได้แก่ บุคคลบางคนในโลกนี้ได้ประพฤติธรรมแล้วดังนี้ 1. และการฆ่าสัตว์ เว้นขาดการฆ่าสัตว์ ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ในขณะเดียวกันมีความละอายมีความเอ็นดูมีความ กรุณา ต่อสัตว์หวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลาย 2. และการถือทรัพย์ของเขาที่มิได้ให้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ ไม่ลักทรัพย์เป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น ที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่า ที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ซึ่งนับว่าเป็นขโมย 3. และการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายคือ ไม่ถึงความส้มสู่ใน พวกหญิงที่ มารดารักษาบิดารักษาที่มารดาบิดารักษาที่พี่ชายพี่สาวที่ญาติ รักษา ที่มีสามีที่อิสระชนชื่อห่วงห้ามแม้ในที่สุดหญิงที่เขาคล้องด้วยพวงมาลัย ความประพฤติธรรมทางวาจาสี่ได้แก่บุคคล บางคนในโลกนี้ได้ประพฤติธรรมแล้วดังนี้ หนึ่ง ละการพูดเท็จ คือเว้นขาดจากการพูดเท็จในที่ประชุม หรือไปในหมู่ชนหรือในท่ามกลางญาติหรือในท่ามกลางขุนนางหรือในท่ามกลาง ราชสกุล หรือถูกนำไปเป็นพยาน มันจะมีข้อหนึ่งแม้ไม่ใช่พุทธศาสนาในศาสนาอื่นเขาก็ระบุว่าไม่ให้เป็นพยานเท็จ ในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันไม่ให้กล่าวเท็จแม้เป็นพยานเท็จท่านก็ห้ามไว้คือถ้ารู้ก็บอกว่ารู้ถ้าเห็นก็บอกว่าเห็นถ้าไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็น ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้แต่ต้องไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ด้วยเหตุที่ว่าเพราะเหตุของ ตนเพราะเหตุคนอื่นบ้างเพราะเหตุเห็นแก่อามิสสินจ้างรางวัลบ้างด้วยเหตุนั้น สอง ละวาจาอันส่อเสียด เว้นขาดจากวาจาส่อเสียดก็คือ ได้ฟังข้างนี้แล้วไม่นำไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้หรือได้ฟังข้างโน้นแล้วไม่นำ มาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้นสมานพวกที่แตกกันให้ดีกัน ส่งเสริมพวกที่ดีกันให้สนิทสนมกันบ้างชอบใจพวกที่มีความพร้อมเพรียง ยินดีในพวกที่พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมในพวกที่พร้อมเพรียงกัน และกล่าววาจาอันทำให้เกิดความพร้อมเพรียงตรงนี้เองประเทศไทยเราต้องการมากที่สุดก็คือความปรองดองถ้าเป็นพูดส่อเสียดได้ความปรองดองไม่ต้องไปออกเป็นพรบ นอกจากนั้น ละวาจาหยาบ คือเว้นขาดจากวาจาหยาบกล่าววาจาที่ไม่เป็นโทษ กล่าววาจาที่เพราะหูชวนให้รักอยากใจแล้วก็คนส่วนมากก็รักใคร่ชอบใจละวาจาเพ้อเจ้อ คือเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ พูดในเวลาที่ควรพูดตามความเป็นจริง พูดเรื่องที่เป็นประโยชน์พูดเรื่องที่เป็นธรรมพูดเรื่องที่เป็นวินัยและกล่าววาจามีหลักฐาน มีที่อ้างมีที่สุดประกอบไปด้วยประโยชน์และประกอบด้วยกันความประพฤติธรรม ทางใจสามอย่าง ได้แก่บุคคลในโลกนี้ได้ประพฤติธรรมแล้วดังนี้หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีความโลภมากไม่เพ่งเล็งทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ขอของผู้อื่นจงเป็นของเราเถิดดังนี้ สอง เป็นผู้มีจิตใจไม่พยาบาท มีความดำริในใจว่า ขอสัตว์เหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์มีแต่สุขรักษาตนอยู่เถิดดังนี้ สามเป็นผู้มีความเห็นชอบคือ มีความเห็นไม่วิปริตว่าผลแห่งทาน ที่ให้แล้วนั้นมีอยู่ผลแห่งการบูชานั้นมีอยู่ผลแห่งการเซ่นสรวงนั้นมีอยู่ ผลแห่งวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมีอยู่โลกนี้โลกหน้ามีอยู่ มารดาบิดามีอยู่สัตว์ทั้งหลายที่เป็นโอปปาติกะมีอยู่ สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายผู้ปฏิบัติชอบทำให้โลกนี้และโลกหน้าแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วสั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตามในโลกนี้มีอยู่อย่างเช่นปีนี้เป็นปีท่านทั้งหลายคงได้ยินว่าพุทธชยันตีอยู่เรื่อยไม่ทราบว่าท่านเข้าใจหรือไม่ พุทธชยันตีแล้วก็ยังพ่วงมาอีกว่า 2,600 ปีต่างหาก พุทธชยันตีดิถีศก 2,600 ปีดิถีสมัย สว่างโลกสว่างธรรมสว่างใจ ประกาศชัยพระพุทธธรรมนะมา 2,600 ปีมาจากที่ใด ที่บอกว่าฉลองเป็นพุทธชยันตีปีนี้พุทธศักราช 2555 บวกเข้าไปอีก 45 ปี ย้อนหลังไปที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละเรียกว่าครบ 2,600 ปี เป็นพุทธชยันตีพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดเราเป็นผู้แพ้อยู่ตลอดเลยด้วยอย่างนั้นเองเราก็จะต้องพัฒนาตนเอง